หลังจากที่เราได้ผู้ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบสอง คนสุดท้าย วันที่เราจะต้องคัดน้องๆ ให้เหลือ สิบ คนสุดท้ายก็มาถึง ตื่นเต้นกันไหมล่ะคะ สาวๆ ได้ทยอยกันมาลงทะเบียนอย่างมากมาย เพื่อที่จะทำการแสดงความสามารถให้คณะกรรมการได้ดูกันแบบสดๆ
ว่าจากคูขันค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่ผลออกแล้วค่ะ
มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ รู้สึกหนาวค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าอากาศตอนเช้าหรือเปล่า ปวดฉี่ด้วยค่ะตอนนี้
มาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะลืมฝากเป็นกำลังใจให้เบอร์บิลมศูนย์แปดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาดูกันค่ะ ว่าสาวๆเตรียมอะไรมาให้คณะกรรมการได้ชม
แดดร้อนร้อนเมื่อคินนกรจะลังเมฆา ทอแสงเรืองรามฉันงามตา ในนภาสลับจากอัมพอ
ความฝันอยากเป็นอะไร
จริงๆอ่ะอยากเป็น นักแสดงและศิลปินค่ะ ทางไหนก็ได้แต่ว่าอยากทำงานในวงการบันเทิงเบื้องหน้าค่ะ ฝากเพลงนี้ลมซอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต เปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บอก
หนูขอบอกก่อนนะคะ หนูไม่ธรรมดานะคะ
หลังบ้านเสร็จเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกัญญาละเลิศชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ อยู่โรงเรียนสตรีศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เฮ็ดตาส้มตาหวานหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งเถอะน้อ ถ้าอ้ายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำเนาะเอาหน้าหล่อๆอ้ายคิดต่อว่ามีใจให้กันแน่
ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าหนูเป็นเด็กที่ไม่ธรรมดาเนาะ หนูก็
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชินภาแก้วชยาค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ความสามารถพิเศษเป็น acting ค่ะ ก็ใช่ดิ บ้านหลังนี้พี่ขอยไม่ต้องทำอะไรเลยดิ นี่ คนนี้เป็นคนทำ พี่แม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ ตอนนี้เรียนเอ่อคณะดนตรีและการแสดงเอกศิลปะการละครที่มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
มีผลงานที่ผ่านมาไหมคะที่แบบเกี่ยวกับการแสดง
เอ่อผลงานที่ผ่านมา Extra Main ค่ะเอ่อมาม่าไวๆเป็นเพื่อนนางเอกแต่ว่าไม่มีบทพูดค่ะ แล้วก็เอ่อ cast ซีรีส์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ผ่าน เรื่องเอ่อกองร้อย in Love ค่ะ
ชื่อปอค่ะ นางสาวอรวีศรีบองค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนางมักเรวตะนั้น
มองอีสานปัจจุบันยังไง แล้วก็มองอีสานในอนาคตเป็นยังไงคะ
หนูมองว่าอีสานในปัจจุบันมันมันมีเอกลักษณ์เป็นเป็นของตัวเอง เยอะมากเลยค่ะ ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้โชว์ออกมา อย่างเช่น อย่างเช่นการการการร้องหมอลำอย่างนี้ค่ะ บางบางคนเขาก็จะเข้าไม่ถึง แต่ว่าในอนาคตหนูก็อยากให้หมอลำเหมือนที่หนูพูดค่ะแบบอยากให้เอาหมอลำไปผสมผสานกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันเป็นสิ่งใหม่ๆอย่างนี้ค่ะ
มันตึกตึกตักตักสั่งมาตามใจคักแท้นอนางเอ๋ยเคยเป็นคนเฉยเมยมาละถือใจเสยเมื่อได้พบเจ้า
ตื่นเต้นค่ะ
ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ตอนนี้ ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะหายตื่นเต้นเลย
โอเคครับหนูรับได้ไหม
เธอบอกว่าฉันมันคนไม่ดี ฉันมันคนไม่ดี ฉันมันคนไม่ดีแค่คุยกับใครแค่สองสามทีเอฉันมันคนไม่ดี ฉันมันคนไม่ดีแต่หากว่าเธอจะไปไอ้คนอย่างฉันมันไม่ได้สิแค่เธอจะลาไม่ต้องพูดจา shut up baby เพราะมันคงจะมีกว่าอยู่แล้วเธอคงมีค่าถึงไม่นาฬิกาจะหมุนวนให้เธอกลับมามันก็ยังไม่ฟินไม่อินเหมือนเดิมถึงฉันจะร้ายจะไม่เหมือนเดิมเธอทำถูกแล้วแต่เธอนั้นจะเดิน จะเมิน
ดูเพลินดูเพลิน มีอะไรอยากถาม
ฮ่าไม่ธรรมดา
ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนที่วิ่งไปร้องไม่เต็มที่เลยเพราะว่าหนูเหนื่อยหนูวิ่งมาจากห้องน้ำแล้วต้องเปลี่ยนรองเท้าใส่รองเท้าอีกวิ่งเข้าไปมันเหนื่อยมากพี่เป็นตาสังละเทโนโนลาอยากให้เจ้าเศร้าสา หาย อย่าไปเหตุกับคนอื่น ดีใจค่ะที่เราแบบได้แสดงออกมาตามบทบาทที่เราได้รับเนี้ยค่ะดีใจมากค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผักบุ้งด้วยนะคะเบอร์ สิบแปดค่ะ
ใบเฟิร์นคลินทิพย์สุสดีนะคะอายุยี่สิบปีค่ะ เอ่อตอนก่อนเข้าไปก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะแต่พอเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่า relax กับพี่ๆค่ะก็ถือว่าได้โชว์ศักยภาพแล้วเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยเต้นเลยแล้วเป็นน่าจะเป็นการเต้นครั้งแรกของหนูด้วย ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
การออดิชั่นรอบ Semi Final สาวๆ แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ ทั้งร้อง
ฉันนี่เป็นสาวแล้วเด้อายุก็สาวปีฉันบ่แม่นเด็กน้อยหมู่ฝูงก็มีหลายบ่คอยน้ำกลนกันต่อยต่อยสิคอยดูแลกัน
เต้น Acting และ เล่นดนตรี เพื่อให้ชนะใจคณะกรรมการ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ มีเพียงสิบคนเท่านั้น ขึ้นอยู่ที่คณะกรรมการแล้ว
ไมเกรนขึ้นแล้ว
เลือกยากมาก
ใช่ ตาจะหลุดตาจะหลุดออกมาจากเบ้า
ก็ สวัสดีครับผมมันมีหลายคนนะครับมีหลายคนที่ครบรสนะครับครบรสมีทั้งเสียงร้องเต้นรำอะไรเงี้ยได้นะครับเราคัดไปเรื่อยๆเราหาตัวแบบตัวแทนจริงๆของมะยมหวานจริงๆอาจจะเจอคนที่ว่าเหมาะสมกับมะยมหวานแล้วก็ทำให้มะยมหวานนั้นก้าวไปต่อได้ในระดับแบบต้นๆของอีสานอะไรเงี้ย
ยากยากครับ มีแต่คนเก่งๆครับ จริงๆอยากคัดออกให้หมดเลย ไม่เอาแล้ว ลำบากลำบาก